โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารบิ๊กแมตช์พี่จะเลือกเกมเวลาตี 3ตรงนะครับลาลิก้าสเปนครับบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดบาร์เซโลนา34 แต้มจากการชนะ 11 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดสุดสัปดาห์เปิดบ้านชนะอาราเบสมา 3-1 นะครับฮันซี่ฟลิกยังโมซิใช้งานกาบีเฟมินโลเปสแล้วก็เฟรงกี้เดยองนะครับตัวหลักๆก็ยอนกาเซียได้เป็นประตูต่อนะครับเกมรับคูบาซี่กับเคราดมาตินไม่ก็คริสเตนเซนล่ะครับแดนกลางเปดรีแนวรุกดานิโอโมนะครับนัดที่แล้วยิง 2 ลูกที่เหลือก็ลามินยามาลนัดที่แล้วยิงได้มีราฟินญานะครับรวมไปถึงโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้โดยมีมาคัสแรดฟอร์ดแล้วก็เฟรานตอเรสเป็นตัวสอดแทรกนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่แอตมาดริด31 แต้มจากการชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเรอัลโอเบโดมา 2-0 นะครับเดียโก้ซิเมโอเน่ครับไม่มีโรบินเลอนอกมองแล้วก็มาโกสยอเรนเต้นะครับตัวหลักๆที่เหลือก็โอบรักเป็นประตูครับเกมรับก็มีทั้งเกมองลองเล่โคเซ่คีมิเนสพวกนี้ครับด้านกลางโกเก้คอนเนอร์กาลาเกอร์นะครับแนวรุกอเล็กซ์บาเอนาองตวนกริสมันอเลสซานโดโซลอตนัดที่แล้วเป็นฮีโร่ยิง 2 ลูกไหนจะมีฮูเลียนอาวาเลสอีกนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้ว 3 นัดปรากฏว่าในลีก 2 นัดทีมไหนเล่นในบ้านทีมนั้นแพ้นะครับแอตมาดริดบุกชนะ 2-1 บาร์ซ่าบุกชนะ 4-2 แต่ว่าในโกปาเดเรนี่บาร์ซ่าชนะด้วยประตูรวม 5-4 เข้ารอบชิงนะครับก่อนเกมเขามองบาร์เซโลนาเป็นต่อแม่บาร์เซโลนา ก็ถือว่าฟอร์มตามมาตรฐานนะครับเพียงแต่ว่าก็มีเสียประตูง่ายครับบาร์ซ่าเสียประตูแทบจะหลายๆเกมในขณะที่แอตมาดริดนี่อยู่ในช่วงขาขึ้นเลยครับชนะมา 7 นัดติดต่อกันทุกรายการแล้วชนะในลาลีกามา 6 เกมติดอยู่ในช่วงกำลังท็อปฟอร์มนะครับพี่เหยินมองว่าไม่ง่ายสำหรับบาร์เซโลนาที่จะชนะแอตมาดริดเกมนี้ครับแล้วก็หลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้เห็นว่าแม่เวลาทีมไหนมาเยือนนี่มักจะทำได้ดีครับเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมวัดใจตราหมีแอตมาดริดดีกว่าครับพี่เห็นมองว่าเป็นช่วงกำลังฟอร์มดีจริงๆนะครับแอตมาดริดจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับให้เชียร์แอตเลติโกมาดริดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย